สวัสดีครับสำหรับวันนี้ช่องของเราจะมาแนะนำเคล็ดลับในการกรีดยางอย่างถูกวิธี เพื่อยืดอายุการกรีด เพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางนะครับผมสำหรับวิธีการแรกนะครับ สวนยางที่จะเปิดกรีดต้นยางต้องมีเส้นรอบวงไม่น้อยกว่า 50 เซนติเมตร มีความสูงจากพื้น 150 เซนติเมตรนะครับ ถ้าหากว่าสวนที่มีขนาดใหญ่ ควรมีจำนวนต้นยางที่ได้ขนาดไม่น้อยกว่าร้อยละ 50 ของจำนวนต้นทั้งแปลงนะครับ ส่วนสวนที่มีขนาดเล็กควรมีจำนวนต้นยางที่ได้ขนาดไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ของจำนวนต้นทั้งแปลงนะครับ นี่ก็คือวิธีการแรกนะครับ ส่วนวิธีการที่2นะครับ สวนยางที่เริ่มเปิดกรีด ควรใช้ระบบกรีดแบบครึ่งลำต้น และก็กรีดแบบวันเว้นวันนะครับ อย่าลืมนะครับ วันไหนที่ฝนตกนะครับ ไม่ควรกรีดนะครับ ไม่กรีดช่วงต้นยางผลัดใบนะครับ เป็นการป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นกับหน้ายางและอาการเปลือกแห้งครับ ส่วนวิธีการที่3นะครับ การกรีดนั้นจะต้องกรีดจากซ้ายบนลาดลงมาขวาล่างทำมุม 30 องศา กับแนวระดับนะครับ และก็ข้อที่ควรรู้นะครับ ถ้ามุมกรีดของเรามากกว่า 30 องศา จะทำให้น้ำยางไหลเร็ว ส่งผลให้น้ำยางจะหยุดเร็วขึ้นนะครับ ถ้ามุมกรีดน้อยกว่า 30 องศา จะทำให้ตัดท่อน้ำยางได้น้อยลง ส่งผลให้ได้น้ำยางน้อยลงเหมือนกันครับผม วิธีการที่ 4 นะครับกรีดลึกให้ใกล้เนื้อเยื่อเจริญที่สุด ข้อควรระวังนะครับ ในขั้นตอนนี้ ต้องไม่บาดเนื้อเยื่อเจริญ และก็เนื้อไม้ เพื่อให้ได้น้ำยางมากที่สุด และต้นยางของเราก็จะสามารถสร้างเปลือกใหม่ขึ้นมาทดแทน ส่งผลให้เรานั้นกรีดซ้ำได้อีกครับ วิธีการที่ 5 ช่วงเวลากรีดที่ให้น้ำยางมากที่สุด ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนถึง6โมงเช้า เนื่องจากอุณหภูมิในช่วงเวลานี้ที่ต่ำจะทำให้ท่อน้ำยางเปิดช้าลง วิธีการที่ 6 ควบคุมการสิ้นเปลืองเปลือก ในระยะเวลา 1 เดือนต้องสิ้นเปลืองเปลือกไม่เกิน 2.5 เซนติเมตรหรือ 1 นิ้วทำให้ 1 หน้ายางกรีดสามารถกรีดได้ 5-6 ปี ให้ท่านสังเกตภาพที่ทำการปลูกนะครับ วัดขนาด ทำรอยกรีด แบ่งครึ่งหน้ากรีด ทำการแบ่งครึ่งหน้าหลัง แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ สำหรับการบำรุงรักษาต้นยางที่เปิดกรีดแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 30 5 18 ในอัตรา 76 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ 2-3 กิโลกรัมต่อต้น เพื่อปรับปรุงโครงสร้างดินและปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างให้เหมาะสม ต่อการดูดซึมธาตุอาหาร จะทำให้ต้นยางของเราเจริญเติบโตดี ชดเชยการสูญเสียธาตุอาหารไปกับน้ำยาง และป้องกันโรคและอาการเปลือกแห้ง เคล็ดลับและการกรีดยางอย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อยืดอายุการกรีดเพิ่มผลผลิตและเพิ่มรายได้นั้น ก็เป็นการแนะนำของการยางแห่งประเทศไทย เป็นการแนะนำชาวสวนยางนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตและก็เพิ่มรายได้ ยืดอายุในการกรีดของต้นยางครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ช่องของเราจะมาแนะนำเคล็ดลับในการกรีดยางอย่างถูกวิธี เพื่อยืดอายุการกรีด เพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางนะครับผม